อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งกันนะ
บทที่ 177 โดนตี ดึกสงัดแสงเปลวไฟพลิ้วไหวเส้นผมของชายชรามีคราบเลือดสีดำ บนกะโหลกมีดาบเก่าแก่ปักอยู่ความพิลึกพิลั่นที่ไม่สามารถอธิบายได้ ทันใดนั้นเขาขยับแล้วหิ้วเจ้าตัวเล็กขึ้นมา จากนั้นยกฝ่ามือขึ้นฟาดร่างกายเขาไปทีแรงอย่างน่าตกใจไม่ได้ แม้ร่างกายจะแข็งแกร่งดั่งเจ้าตัวเล็กก็รู้สึกเจ็บปวดรวดร้าวทน เขาแทบจะหลุดคำสบถด่าออกมาหาดาบหักกลับมาให้ด้วยความใจดี ไม่ได้ของรางวัลกลับถูกหิ้วตัวขึ้นมาแล้วทุบตี นี่มันเรื่องอะไรกัน เจ้าตัวเล็กดิ้นพล่านสุดกำลังทว่าแรงของผีแก่มาก ยิ่งกว่าเหนือกว่าเขามือข้างนั้นยกขึ้น ประหนึ่งแผ่นรองโม่หินฟาดลงบนก้นของเขา แม่งเอ๋ย เขาโมโหอย่างแท้จริง ยายจึงเคราะห์ร้ายเช่นนี้โดนตีครั้งแรกในชีวิต อีกทั้งยังเป็นผีแก่ที่เป็นหนี้บุญคุณเขาอีกด้วย เจ้าตัวเล็กเขียดแค้นเนื้อตัวส่องแสงอักขระผนึกกำลังกลายเป็นม่านแสงสีทอง เขากำลังปล่อยกลิ่นอายอันยิ่งใหญ่ กระเสือกกระสนดิ้นรนแขนหนึ่งข้าง มีพละกำลังกว่าหลายแสนชั่ง แขนขาขยับอย่างรุนแรง เช่นนี้สามารถสะเทือนภูเขาลูกเล็กให้ทลายได้เป็นแน่แท้ แต่ทว่าชายชรามั่นคงดั่งหินผาหิ้วตัวเขายืนอยู่บนพสุธาสองเท้านิ่งไม่ไหวติงออกแรงมากยิ่งขึ้น ตีเขาสุดกำลังจนเจ้าตัวเล็กตาเหลือ แทบจะหมดสติไป เพราะความโมโห ผีแก่ข้าไม่ทนเจ้าแล้ว เขาแยกเขี้ยวยิงฟันสำแดงเคล็ดวิชาล้ำค่าพร้อมกัน แต่ไม่ว่าสายฟ้าสีทองหรือจันทราสีเงินก็ทำอะไรไม่ได้ ฟาดลงบนกายอีกฝ่ายส่งเสียงดังครั้ง สิ่งที่รับไม่ได้ที่สุดคือฉีกไม่ขาด แม้แต่อาภรณ์เก่าแก่นั่น เสียงซิ่วดังขึ้น เขาใช้อักขระม้วนหินตีเทพเจ้าเข้ามา เมื่อจับไว้แน่นแล้วก็ลงมือทุบลงบนกายของชายชราทำการต้อตอบปรากฏว่าถูกตีอย่างโหดเหี้ยมยิ่งขึ้น โอ้ย เจ็บจะตายแล้ว หนนี้เจ้าตัวเล็กและหินตีเทพเจ้า ร้องโหยหวนขึ้นพร้อมกันทำอะไรชายชราไม่ได้รู้สึกราวกับชนกับเขาเทพเจ้า กระดูกทั่วกายเจี้ยนแตกนี่มันเหลือเชื่ออย่างแท้จริง เกิดอะไรขึ้น ชิงเฟิงตกใจตื่นเพียงไม่นานก็รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น แม้จะมองไม่เห็นผีแก่ แต่ได้ยินเรื่องเล่าของวิญญาณบรรพกาลมาก่อน ชายชุดเงินได้สติเมื่อเห็นภาพเหตุการณ์นี้ก็ตะลึงงันก่อน จากนั้นก็หัวเราะเสียงดังขึ้นมา ดีอกดีใจอย่างยิ่งยวดนี่มันกรรมตามสนองแท้ๆ เจ้าโล้นสองก็ตื่นเพราะความตกใจ หัวเราะจนปากเบี้ยวเช่นกันพึมพำว่า เจ้าอำมหิตมิใช่หรืออยากกวาดล้างศัตรูบัดนี้ถูกจัดการแล้วในที่สุดฮ่าฮ่าฮ่า ลูกขนตื่นตัวแสงทองระยิบระยับทั่วร่างหลั่งไหลแล้งน้ำใจเป็นอย่างมาก ไม่รุดหน้าไปให้ความช่วยเหลือ แต่กลับล่าถอยดังซิ่วหลบหลีกไปไกลชมละครอยู่อีกมุมหนึ่ง เมื่อเห็นเจ้าตัวเล็กถูกรังแกทุบตีมีเพียงชิงเฟิงที่กระวนกระวาย ชายชุดเงินกับเจ้าโล้นสองต่างรู้สึกสะใจเสียเหลือเกินคิดว่านี่เป็นเรื่องสนุกในชีวิตเรื่องหนึ่ง นี่เป็นครั้งแรกที่เจ้าตัวเล็กเสียเปรียบอย่างใหญ่หลวงถูกตีจนปวดร้าวไปทั้งตัวกระดูกจวนพังทายโกรธเกรี้ยวจนเสกกระดูกเจียวสีทองออกมาแต่ถูกม่านแสงกำบังฟันชายแก่ไม่ได้ ทำไมเจ้าต้องตีข้าเนรคุณอกตัญญูเขาพิโรธอย่างหาที่เปรียบไม่ได้ต่อสู้ดิ้นรนไม่หยุด กระทั่งเวลาผ่านไปนานแม้แต่ชายชราก็ตีจนเหนื่อยแล้วจึงยอมรามือปล่อยเขาลงกับพื้นหากเป็นผู้อื่นถูกชายแก้โจมตีคงกลายเป็นกองเลือดอย่างแน่นอน เด็กเหลือขอหนังหนาเสียจริงถูกทุบตีไปฉาดหนึ่งยังคงมีกำลังวังชาเช่นเดิมกระโดดขึ้นมาสาปแช่งไม่สิ้นตีตัวออกห่างเขาอย่างรวดเร็ว จากนั้นกระชากเจดีย์น้อยออกมาเตรียมทำสงครามขั้นเด็ดขาด ตาแก่เจ้ามันไร้หัวใจข้าเมตตาช่วยเหลือเจ้าแต่เจ้ากลับทำกับข้าเช่นนี้ดวงตาของเขาพ่นไฟ ไม่รู้เพราะเหตุใดยิ่งเห็นเขาโมโหหัวฟัดหัวเหวี่ยงเซียวเทียนกับเจ้าโล้นสองก็ยิ่งรู้สึกรื่นเริง ระบายความโกรธได้ดีเหลือเกินสุดท้ายเจ้าเด็กหน้าชังคนนี้ก็ถูกจัดการ เจ้าตัวเล็กกระพริบตาตั้งใจเปรียบเทียบความแตกต่างของทั้งสองฝ่ายสุดท้ายก็หน้าม้อยคอตกนี่เป็นผู้ดำรงอยู่จากบรรพกาลน่ากลัวจนไม่อาจวัดได้ว่ายิ่งใหญ่เพียงใด แม้เขาจะใช้กำลังจากการกินนมด้วยก็ไม่ใช่คู่ต่อสู้ เมื่อเห็นเซียวเทียนและเจ้าโล้นสองกำลังหัวเราะทั้งยังเบิกบานใจปานนั้นใบหน้าก็ทะมึงทึงโดยพลัน จากนั้นโยนหนีตีเทพเจ้าออกไปทันที เสียงปังดังขึ้นเซียวเทียนกุมหน้าผากร้องโอดโอยเดิมก็เนื้อปูดเต็มหัวอยู่แล้ว ตอนนี้กระแทกอีกทีเขาบนหน้าผากสูงอย่างน่าตกใจแทบจะมีน้ำผุดออกมาแล้ว จากนั้นเจ้าตัวเล็กก็พุ่งเข้าไปตบเจ้าโล้นสองที่หัวเราะปากแทบเบี้ยวจนลอยออกไป ล้มผีแก้ไม่ได้แต่เขาสามารถจัดการกับสองคนนี้ได้อย่างแน่แท้ เจ้าตีข้าทำไมเจ้าตัวเล็กยากนะปล่อยวางเบิกตากลมกว้างมองผีแก่อย่างเดือดดาลทุ่มแรงกายและแรงใจจนสิ้นเสี่ยงอันตรายนำดาบหักกลับมาไม่ให้ประโยชน์ก็ถือว่าแล้วไปยังถูกทุบอีก นี่มันเรื่องอะไรกัน ในความเป็นจริงนับแต่เขาออกเดินทางมาเอาแต่สร้างเรื่องปวดหัวให้ผู้อื่นมาตลอด นี่เป็นครั้งแรกที่ถูกสั่งสอนอย่างเหี้ยมโหดเช่นนี้ไม่พอใจอย่างแท้จริงชายแก่มีแววตางนองงอเล็กน้อยเวลาผ่านไปนานจึงได้สติคืนมาเขาพูดว่าเพราะหวังดีกับเจ้า ฮ่าฮ่าโล้นสองทนไม่ไหวหัวเราะจนปากเบี้ยวอีกแล้ว ทุบตีเด็กอำมหิตคนนี้เสร็จแล้ว ยังเอ่ยถ้อยคำเช่นนี้ออกมาคาดว่าคงทำให้เขากลุ้มใจตายแน่ เซียวเทียนไม่กล้ากำเริบเสิบสารปานนี้ แต่มุมปากก็กระตุกเช่นกันสำราญใจเหลือเกิน เมื่อใดหนอที่เขาจะมีความสามารถเยี่ยงนี้ ทุบตีเจ้าเด็กเหลือขอสักที จากนั้นก็ยั่วโมโหเขาแบบนี้สักหน่อย เจ้าโล้นสองร้องคร่ำครวญปากเบี้ยวตาเอียง เพราะถูกเจ้าตัวเล็กฟาดจนตัวลอย ระยะนี้เจ้าบำเพ็ญตนรวดเร็วเกินไป พัฒนาอย่างก้าวกระโดดจึงทิ้งอันตรายที่แอบแฝงบางส่วน ฝึกฝนร่างกายตนให้ดีก่อนสร้างพื้นฐานแล้วค่อยก้าวหน้า ชายแก่กล่าว เดิมทีเจ้าตัวเล็กยังโมโหลัดกลุ้มแน่ แต่เมื่อได้ยินถ้อยคำนี้แล้วก็ใจกระตุกนี่เป็นปัญหาที่เขากังวลมาโดยตลอด เข้าสู่เขาร้อยยอดเพียงไม่นานก็เปิดถ้ำสวรรค์สองแห่งติดต่อกัน นี่ต้องเป็นความเร็วที่เหลือเชื่อเป็นแน่แท้ ท่านเทพหลิวเคยตักเตือนเขาบำเพ็ญรวดเร็วเกินไปอาจเกิดปัญหาใหญ่ทิ้งอันตรายแอบแฝงบางอย่างได้ และในโลกบรรพกาลนั่นไอมงคลเข้มข้นเหลือเกินบวกกับเขาอย่างรู้ความลึกซึ้งของอักขระเพียงพอแล้ว เมื่อกลืนกินยาล้ำค่านานาชนิดแล้วแม้ไม่อยากบรรลุก็เป็นไปไม่ได้ เขาไม่รู้ถึงความผิดปกติแต่กลับรู้สึกว่าตัวเองบำเพ็ญตนเร็วเกินไปอย่างแท้จริงเพียงระยะเวลาสั้นๆใน1 เดือนก็สิ้นสุดเส้นทางหลายปีของอัจฉริยะอื่นๆแม้ไม่รู้สึกว่าไม่สบายกายแต่เขากลับกังวลอยู่ลึกๆบัดนี้ชายชราชี้แนะย่อมทำให้เขาตื่นตัวรีบเอ่ยถามว่าสาหัสมากหรือ ชายชราเสมือนได้สติแล้วในตาลุ่มลึกกล่าวชื่นชมพรสวรรค์ของเจ้าตัวเล็กอย่างจริงใจว่า ไม่เป็นปัญหาหรอกเจ้าอำมหิตอย่างแท้จริงมีเพียงปัญหาเล็กๆน้อยๆ ต่อไปให้ไปทำสมาธิที่เทพารักษ์อยู่จะสามารถรักษาให้หายได้โดยไว ข้าบอกแล้วว่าข้าแข็งแกร่งที่สุดเขาเป่าประกาศความอำมหิตและความทะนงตนอีกแล้ว เมื่อเขาได้สติกลับคืนมารู้สึกเสมือนว่าตนถูกทุบตีอย่างสูญเปล่าในเมื่อไม่เป็นไรผีแก่จะตีเขาทำไมทำให้เขาโกรธเคืองอีกแว เจ้าจะตีข้าเช่นนี้ไม่ได้ต้องชดใช้ ไปหอเก็บคัมภีร์ศึกษาให้มากกว่านี้ ต้องมีสักวันที่สรรพสิ่งของที่นี่จะไม่ดำรงอยู่และเวลาก็ไม่นานเกินไป เป็นดั่งบรรพกาลที่ล่วงผ่านไปนั่นแล ชายชราถอนหายใจยาวจากนั้นก็ระเบิดลำแสงพร่าตาท่วมท้นป่าไผ่ทำให้ผู้คนลืมตาไม่ขึ้น เมื่อลำแสงเจิดจ้าสลายไปชายชราหายไปอย่างไร้ร่องรอย เหลือเพียงดาบหักที่ร่วงหล่นลงบนก้อนหินดังครั้งส่งเสียงไพเราะ อะไรกันเจ้าตัวเล็กไม่พอใจถลึงตากวาดหาทั่วทุกสารทิศสัมผัสกลิ่นอายไปได้อีกต่อไป ลูกขนคลานมาจากที่ห่างไกลกลายเป็นแสงทอง อุ้มดาบหักขึ้นมาแล้วออกแรงกัด เสียงตังดังขึ้นทำให้มันเบ้ปากจากนั้นโยนลงบนพื้น เจ้าตัวเล็กเก็บดาบหักขึ้นมาพบว่าคราบสนิมอีกแผ่นหลุดลอก บริเวณนั้นโปร่งใสเล็กน้อย ประหนึ่งวัตถุพลาสติกบางอย่าง ดาบหักเล่มนี้ก็นำดาบหักสองท่อนมาต่อกัน ใช้วัสดุวิเศษบางอย่างเชื่อมประสานมัน บัดนี้คราบสนิมหลุดลอกเล็กน้อย จึงเผยพลาสติกโปร่งแสงเช่นนี้ เมื่อครู่ลูกขนอยากแทะวัตถุสิ่งนี้นั่นเอง เจ้าโล้นสองกระโดดขึ้นมาทันใดพุ่งเข้ามาอย่างรวดเร็ว แล้วพูดว่า ขอข้าดูหน่อย เจ้าตัวเล็กจะให้มันได้อย่างไร นี่เป็นอาวุธสังหารอันยิ่งใหญ่ หากนกไร้ขนนี้ย้อนมาแทงเขาเช่นนั้น เรื่องน่าสนุกก็มีมากมายมหาศาลแล้ว นี่เป็นกาววิเศษที่ทำเคี้ยวจากปากหงเขากิเลน เชื่อมต่อดาบหักหรือเหลือเชื่อเสียจริง ไม่ใช่เรื่องจริงหรอกกระมัง เจ้าโล้นสองเบิกตา จนกลมกว้างจ้องมองพลาสติกโปร่งแสงไม่วางตา เจ้าตัวเล็กประหลาดใจดาบนี้เชื่อมต่อจากกาววิเศษ ที่เคี่ยวจากจะงอยปากกับเขาแห่งปักษาเทพเจ้า บรรพกาลและสัตว์มงคล หรือช่างน่าตะลึงยิ่งนัก ไม่ใช่นี่คงไม่ใช่จะงอยปากและเขาของเทพเจ้าบรรพกาลรู้สึกขาดความวิเศษไปบางส่วน เจ้าโล้นสองส่ายหน้ามองดูเจดีย์บนเส้นผม เจ้าตัวเล็ก แล้วพูดว่านี่อะไรขอข้าดูหน่อย ไม่ให้ เจ้าตัวเล็กปฏิเสธ เจดีย์น้อยนี้สมบูรณ์แบบเหลือเกิน แม้จะโปร่งแสงดุจหยก แต่ทำไมข้าคิดว่าเหมือนกระดูกวิเศษฟ้าล่ะ เจ้าโล้นสองกล่าวแต่ก็ส่ายหน้าอย่างรวดเร็วแล้วพูดว่า ของลอกเลียนแบบบนกายเจ้ามีมากเหลือเกิน เจ้าตัวเล็กหมายปกปิดอำพรางจึงทุบตีมันไปทีไม่ให้มันได้ใจ เจดีย์น้อยมีความเป็นมาอันลึกลับ เขาคิดว่าน่ากลัวกว่าดาบหักเสียอีก ไม่อยากให้ผู้อื่นสังเกตเห็น เจ้าโล้นสองผู้เคราะห์ร้ายปากเบี้ยวอีกแล้ว ทว่าหนนี้ไม่ใช่ เพราะหัวเราะแต่เพราะถูกทุบตี ยามรุ่งอรุณแสงสว่างส่องมา พวกเขาลืมตาแล้วพากันบิดขี้เกียจ แม้เซียวเทียนจะถูกกระหน่ำทุบตี หัวปูดโปนขึ้นอีกครา แต่ความขุ่นข้องหมองใจที่มีต่อเจ้าตัวเล็กก็ถือว่าคลายตัวแล้ว ครั้งนี้เขากินเนื้อครุฑดื่มเหล้าวานอนได้รับประโยชน์อย่างมหาศาล เมื่อตื่นขึ้นมาก็รีบจากไปหมายบำเพ็ญตาให้แก่กล้าต่อไปเตรียมตัวเพื่อบรรลุสู่ขั้นที่สูงกว่า เจ้าตัวเล็กห่อเนื้อครุฑในหม้อและเนื้อย่างบนกองไฟให้กับชิงเฟิง ให้เขานำไปด้วย สามารถช่วยให้เขาบำเพ็ญได้รวดเร็วมากขึ้น แข็งแกร่งในเร็ววัน แต่ก็กำชับว่าอย่าได้ปรารถนาจะเห็นผลสำเร็จทันตา เพราะตัวเขาเองก็เกือบจะมีปัญหา เรียกได้ว่าอาบน้ำร้อนมาก่อน พระอาทิตย์ลอยขึ้นไอหมอกกลางป่าไผ่ถูกย้อมด้วยหลากหลายสีสัน งดงาม และราวกับความฝันแสงอรุณสว่างไสว หมอกยามข้ามลายไปในที่สุด แสงสาดทอลงบนร่างกายทำให้รู้สึกอบอุ่น เจ้าตัวเล็กย่างสามขุมไปยังเขตต้องห้ามแห่งหนึ่ง ที่นั่นเป็นเขาวิเศษแสงสว่างหมื่นสาย สีสันมงคลพันเส้นทั้งยังมีน้ำตกไหลหลั่งช่างเป็นทัศนียภาพที่สง่างามและน่าหลงไหล หอเก็บคัมภีร์สร้างอยู่กลาง เขตต้องห้ามอันงดงามและลึกลับแห่งนี้ไม่อนุญาตให้ผู้ใดเข้าไป นี่เป็นดินแดนศักดิ์สิทธิ์อย่างสูงสุดแห่งศาลาปิดฟ้า เดินเข้าสู่ใจกลางดินแดนวิเศษดุจแดนสวรรค์ เจ้าตัวเล็กพบว่าสถานที่แห่งนี้กว้างขวางมาก เขาวิเศษหลายสิบลูกกำจายแสงมงคลใต้แสงอาทิตย์ สิ่งปลูกสร้างมโหฬารและเก่าแก่ตั้งตระหง่านอยู่เบื้องหน้า มันมีกลิ่นอายโบราณเรียบง่ายดำรงอยู่ตั้งแต่ครั้งบรรพกาลจวบจนวันนี้ แบกรับมากมายเหลือเกิน เมื่อครั้งนั้นใต้สิ่งปลูกสร้างนี้ ฝังกระดูกล้ำค่าปูค่ายกลวิเศษ จึงเริ่มก่อสร้างสิ่งก่อสร้างมหึมาปานนี้ ด้วยเหตุนี้กาลเวลาจึงยากจะทำลายมัน กำแพงสร้างจากกองหินใหญ่โตโอ่อ่าและสูงใหญ่กระเบื้องกระพริบแสงระยิบระยับ อาคารแห่งนี้ประหนึ่งวัดแห่งเทพเจ้า ย้อมแสงมาก สีสัน อันศักดิ์สิทธิ์ท่ามกลางแสงอาทิตย์ นี่ก็คือหอเก็บคัมภีร์ เป็นสถานที่สำคัญยิ่งแห่งดินแดนสุขาวดีโบราณ เจ้าตัวเล็กมาแล้ว